สบายดีย่ามบายพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเขากำลังสิเคลื่อนขบวน สิได้ออกเดินทาง เพราะว่ามื้ออื่น ทำการแสดงอยู่บ้านท่าเดือ ท่าเดือสะบูไซเนาะพี่น้องเนาะ เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตคือเก่านี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลังขนของขึ้นรถ สิได้เคลื่อนขบวนออกเดินทางกันแล้ว ได้เวลา สิได้พากัน เคลื่อนขบวนแล้วนี่ของเครื่องขึ้นเต็มรถหมดแล้ว กองจัดร้อยก็ขึ้นแล้วนี่กองเครื่องแต่งตัวพี่น้อง นะ ของเตรียมขึ้นรถเรียบร้อยมีแต่สิออกเดินทางซะแล้วบัดนี่ รถ3คันก็สตาร์ทเบิดแล้วพี่น้อง คันนี้ก็รถแก ตู้เครื่องเสียงกับพื้นเวที12ล้อคันใหญ่คันยาว ทีมงาน หนุ่มๆคอนวอยเราก็ขนเครื่อง เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่พร้อมแล้วที่จะออกเดินทาง ทั้งปุ่นกับ2คัน กำลังสตาร์ทเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่อีกแล้ว สาวตูนขึ้นมาไวแท้ ใส่ละพ่อใหญ่เดเด้ พ่อใหญ่เดเด้
แล้วท่านมา
บ่
คือบ่โทรให้ละมา
คน โซเฟอร์เจ้าก็โทรนำเอาตัว
คือบ่โทรให้ละมา
โทรนำเอาเด้อโซเฟอร์เจ้าเด้อ
บ่โทรให้ละมา เครื่องข่อยแล้ว
เครื่องเจ้าก็เอาขึ้นรถเจ้าตัว เนาะ โทรเอิ้นพ่อใหญ่เดเด้อ
โทรทันมือแรกเครื่อง
พร้อมแล้วเนาะเคลื่อนจักโมงเอา
3:37 นาที
นั่นคือเวลา
บ่าย 3
อิหยังก่อนเวลาที่เลิกใช่เนาะ
ซอยพุ่นคือบ่ได้มา
ย่าบูบากอก
เลิกงามย่ำดี
อึ้งแล้วไปจ้างทุกคน
สิได้เคลื่อนขบวนกันออกไปพี่น้องบัดนี้เฮา
โทรแล้ว
มันยังคือมุนดักลากแต่ตั้งแต่รถโอ้ซ่อมรถไหมบ่เนี่ย
แม่นสองเบรก
โอ้ซ่อมเบรก รถคันนี้กะเครื่อง
เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับผม
โอ้2หน่วยพุ่น เปลี่ยนแต่ละ2หน่วยมันก็ตายแล้ว
500 บาท
นี่เด้ออเดอร์8พี่น้องถามมาหลาย ออเดอร์8พี่น้องถามมาหลายว่าคือบ่ไปใส่งานในเพิ่นว่ามันหนักพี่น้องแล้วก็เฮาก็ต้องได้รื้อมาเช็คอีกเนาะ
แม่น
เพราะว่าของมัน3ปีแล้วเฮาบ่ทันได้เอาออกมาเช็คเบิ่งพี่น้อง ออเดอร์8เลี้ยงไรซ่าอยู่นี่บ่ได้ใส่งาน แต่โดนแล้วบ่ทันได้เช็คพี่น้องเฮาใส่ตู้เบสอัน
งานใหญ่ๆพุ่นละ
งานใหญ่ๆจังว่ากัน งานประจำปีงานใหญ่ๆจังว่ากันจานอึ้งเพิ่นว่าสิเอา ออเดอร์8ออกมาใส่ แต่ว่าต้องได้เช็คซะก่อนพี่น้องมัน เก็บไว้นี่3ปีแล้วบ่ทันได้เช็คเบิ่งดอกเบิ่งหยังมันพี่น้องบ่ทันได้เอามาลงมาเบิ่ง อ่ะออเดอร์8เรียงไล่ซ้ายเลย ใส่ตู้เบสสุดที่เฮาเคยใส่ แต่งานใหญ่ๆจังเอามาลองใส่เบิ่งเพิ่นว่า ไปเคลื่อน สามคันพี่น้องไล่กันออกไปบัดนี่ คันนั้นก็สิเป็นรถแก่ โต๊ะแก่ตังเพิ่นว่า คันนี้ก็แก่ โค้งเวทีกับเครื่องปั่นไฟ เป็นนั่งร้านคันนี้ ทีมงานเราเคลื่อนขบวนบ่าย 3:37 นาทีเป็นฤกษ์งามยามดี จับงามจับย่ามสามตาสักวันได้จังได้ออกงาน นะพี่น้องเนาะ ตามฤกษ์ตามไส้แม่ใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นว่าเอาตามฤกษ์ตามไส้ว่าซั่นอ้าวบันไดเฮา ใส่อันเดียวก็ได้ขึ้นกลาง ตัวนี้มันหักบ่แม่นบ่นั่น บ่ได้ใส่เนาะตัวนี้เนาะเอาเก็บสั่น เอาประตูออกแม่คันนี่ถอยบ่ ง้างๆออกมา โอเค ผู้ใดล่ะครับเอาถอยจานนึงที่ครับคันนี่ จานลอยสีน้ำลงไปแล้วงานขึ้นเฮือนไม้เฮียเฒ่าก่อนพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นสิได้ขึ้นเฮือนไม้เฮียเฒ่า แต่เช้า แต่ก็ทีมงานนักดนตรีนักร้องเฮาก็สิได้ซอยงานเพิ่นอยู่ งานขึ้นเฮือนใหม่ก่อน นะคลิปที่จานลอยลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่ล่ะ ขึ้นเฮือนใหม่แล้วจังสิได้นำลงไปช่วงค่ำช่วงแลง ตอนนี้ก็กำลังวอร์มรถอยู่ สตาร์ทรถไอ้มันอุ่นเครื่องไว้ ควันรถบัดนี่ กล่องไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้ถ้าซ่อมพี่น้อง เพราะว่าออกงานเราก็ใส่กล่องชุดใหญ่ในกล่องไฟฟ้าไว้ถ้าซ่อม แล้วจะได้มืออื่นสิไล่สดพี่น้องเบิ่งเด้อทางแฟนเพจ หลอย ชาแนล คือเก่านั่นละ มืออื่นแสดงสด อยู่บ้านท่าเดือ กะเมืองสองคอนเฮาแขวงสะหวันนะเขตเฮาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเนาะ ลงไปพุ่นละใกล้ๆเลาะน้ำโขงพุ่นละ โอ้เสียไปใส่บัตรเนี่ย เอาไปขึ้นขั้นของเจ้าบ่โอ้ เจตูนนำทีมเลยวันนี้ <laughs> ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้วสิไปตั้งเวทีแล้วพี่น้องจานอึงสินำทีมงานเฮาไปตั้งเครื่องอยู่พุ่น ตั้งเครื่องตั้งเวที เจ้าก็กลับขึ้นมายามมื้อแลงคือกันบ่ เพราะว่ามื้ออื่นมางานขึ้นเฮือนใหม่เฮียเฒ่า
บอล ไป ให้เขาตั้ง
เวที
บอลมอๆก่อนเนี่ย
เอาลงไปก่อน
ไปบอกบอลเขาตั้ง
นำทีมงานลงไปเบิ่งหม่องตั้งเวทีตั้งเครื่องพี่น้องเอ้าเคลื่อนขบวนไหลกันออกมาบาดนี้ ฤกษ์งามยามดีเดินทางบาดหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ย โศกๆมันๆ บรรยากาศยามแลงยามค่ำ เพราะว่างานมื้ออื่น มื้อแลงนี่เอาลงไปฮอด มื้ออื่นกะยามกะเว็นทีมงานก็สิตั้งเวที ยามมื้อแลงก็สิได้ทำการแสดงกันพี่น้องเอ้ย โอ้ รถแก่ข้าว บรรยากาศก็หนาวๆ นิดๆ พี่น้อง บ่หนาวแฮง พอดีอากาศดี อ้าว เคลื่อนออกมาแล้ว โอ้ย โดม เสียดโดม มันเสียดหมอลำเรื่องกับบ่ทันได้เฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ย ยากนำทุนทรัพย์ ยากนำเรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ ตอนนี้ก็ดี อยากเฮ็ดให้มันแล้วอยู่โดมก็ดี ซ้ำมันบ่ทันฮอดยามฝน อยากเฮ็ดไว้อยู่พี่น้องเอ้ย โดมนี่ก็ดี ทางนี้ก็สิได้ยกออก สิได้เฮ็ดโดมหม่องนี้ก็ โอ้ย ยากนำเงินนำคำนี่ล่ะพี่น้อง จะได้ละเงินคำกำแก้วก็หายากซะเหลือเกินช่วงนี้นะครับ เงินทุนเงินฮอมก็บ่มีคือเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยากเฮ็ดอยู่ก็ เอา อดใจรอเอาล่ะพี่น้องเอ้ย อยากได้ตามใจ อยากได้ทันใจโลดก็บ่ได้ ยากนำเรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ อยากเฮ็ดโดมหม่องนี้พี่น้องครับนี่ เฮ็ดโดมไว้เฮ็ดลำเรื่องนะครับ ลำเรื่องทาง สปป. ลาวเฮา อาจสิเป็นลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะครับ นะ ในอนาคตนะ ก็จะเฮ็ดโดมซะก่อน เฮ็ดเวทีตายตัวอยู่นี่ พอได้ไลฟ์สดไลฟ์หยังให้พี่น้องเบิ่งนำ ซะเด้ความหมายนะครับ เอา มื้อนี้ทีมงานเฮาก็สิออกเดินทางบัดนี้ เคลื่อนย้ายรถแต่ละคันออกมาก็สิได้เคลื่อนขบวนลงไปทางพุ้นละ ทางท่านะครับ เขาเจ้าเอิ้นทางท่าเนาะ บ้านท่าเดื่อ สะบูไซ ทางท่าโขงพุ้นละพี่น้อง มา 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 คันแรกออกมาเลย มาเลย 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 คันแรกมาเลย รถก็หลายปีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย รถก็ดี ไป ไป เดินทางปลอดภัย ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวมื้ออื่นต้องสินำไป รถก็ตามสภาพพี่น้อง รถเฮาหลายปีแล้ว คันแรกไปแล้ว มันๆ มันๆ โซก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  เอาคันสองมาบัดนี้ อ้าว คันที่สองออกมาแล้วพี่น้อง ไป ทีมงาน อ้าว โซกโซก มันๆ ลุยลุยลุย ว้า ผู้นั่งหน้าคือใส่แว่นดำโก้แท้วะ บ๊ายบาย ไปไปไป นี่ ไปไปไป คันที่สองเคลื่อนออกไปแล้ว ไปแล้วคันที่สอง เอาคันที่สามมาบัดนี้เฮา ไปไป มันมัน โชคโชค ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว สองคันแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืออีกคันหนึ่งรถจานอึ้งบัดเนี่ย มาถอยมา แสงเบิ่งท้าย ท้ายไหนลูกพี่เด้อ แสงเด้อ มาเลยมาเลย ถอยมาถอยมา วิดวิดวิด 12 ล้อคันใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง เพราะว่าเป็นรถเครนนำ เอาไว้ยกตู้ลำโพงพี่น้อง ตู้ลำโพง ตู้เครื่องเสียงเฮา <coughs> คันนี้สิเป็นเครนในโต เอาไว้ยกเวลาตู้ลำโพงเฮาเอาลง ไปไป เพื่อสิออกได้ก็ต้องโยกหลายรอบอยู่พี่น้อง ว่ามันคันยาว ไปไปไป คันที่สามครบสามคัน ไป บาดนี้พี่น้องพ้อกันพุ้นละ มื้ออื่นพุ้นละ อยู่บ้านท่าเรือสะพุไซเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งไลฟ์สดกะทางแฟนเพจหลอย ชาแนล คือเก่าล่ะพี่น้อง ครับเนาะ ไป ออกเดินทางบาดนี้ ครบเบิดสามคัน จวดจาดฟาดบึ้ม เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ละเนาะ เดินทางแล้วเด้อ ทีมงานวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน สปป.ลาว